สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับหากใครดู Captain America สาม หรือ Captain America Civil War กันมาแล้วครับผมท่านผู้ชมคงจะสงสัยนะครับ ว่าตัวร้ายในเรื่องนี้มันคือใครใน comic มีหรือเปล่าซีโม่คือใครกันแน่ครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าใน comic เนี่ยมีแน่นอนครับ เป็นตัวร้ายคู่ปรับของ Captain America ครับผม แต่ถ้าว่าเราจะบอกก่อนนะครับว่าใน comic กับในหนังเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยครับ มันไม่เหมือนกันเลย โดยวันนี้นะครับเราจะมาเล่าประวัติของ Baron Zemo ในเวอร์ชั่น comic กันครับผม แต่เราจะบอกก่อนนะครับว่า Baron Zemo เนี่ยเป็นเพียงชื่อครับ โดยชื่อชื่อนี้นะครับก็ถูกใช้กันมาหลายคนครับ นั่นแปลว่า Baron Zemo นั้นจะมีมากกว่า หนึ่ง คนนั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาฟังประวัติของ Baron Zemo ในเวอร์ชัน comic กันเลยดีกว่า โดย Baron Zemo คนแรกนั้นชื่อว่าดรไฮลิกซีโมนั่นเอง เขาคนนี้นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ของนาซีในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งเขาคนนี้ก็ได้ปะมือกับ Captain America มาหลายรอบ ผลงานชิ้นเอกของ Baron Zemo ก็คือ Death Ray นั่นเองครับผม ลำแสงของเหล่าทหารนาซี ที่ทำให้การต่อสู้นั้นฝั่งของนาซีนั้นได้เปรียบฝั่งของอเมริกาอยู่มาก แต่ทว่าผลงานชิ้นเอกอันแสนบ้าคลั่งของเขานี้นั้น ก็ถูกหยุดลงโดยทีมของนิกฟิลลี่และทีมฮาวลิงคอมมานโดของเขา ในเวลาต่อมา Baron Zemo นั้นได้เริ่มใส่ hood ครับผม สาเหตุที่เขาใส่ hood ก็คือ มีแต่คนเกลียดเขาแม้แต่ลูกน้องของเขาก็เกลียดเขาเหมือนกัน ซึ่งนี่ก็ถือเป็นการป้องกันตัวเองเหมือนกันไม่ให้ศัตรูของเขารู้ได้ว่าเขาคือใครและจะได้มาแก้แค้นเขาถูกคน ต่อมา Baron Zemo นั้นยังคงดำเนินหน้าทำอาวุธให้กับนาซีต่อไปเรื่อยๆครับผม โดยในตอนนี้เขาได้ผลิตอาวุธใหม่ออกมาแล้ว โดยอาวุธชิ้นนี้มีชื่อว่า Adhesive X นั่นเอง ไอสิ่งสิ่งนี้มันมีหน้าที่เหมือนกาวครับ เป็นของเหลวที่เหนียวสุดๆ สามารถติดทนได้ทุกอย่าง แต่ถ้าว่าเรื่องราวความตลกก็เกิดขึ้นเมื่อ Captain America นั้น บุกเข้าไปสู้กับ Baron Zemo กัปตันได้ปาโล่ใส่สารนี้ และสารนี้นะครับตกมาใส่หัวของ Baron Zemo เต็มไปหมดเลย ซึ่งด้วยเหตุนี้เองทำให้ไอ hood ของ Baron Zemo เนี่ยติดอยู่กับหัวเข้าไปตลอดกาลไม่สามารถดึงออกได้ครับหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ผ่านไปเรื่อยๆ จน Captain America นั้นถูกแช่แข็ง ซึ่งสาเหตุที่ Captain America นั้นถูกแช่แข็งเนี่ยก็มาจาก Baron Zemo นี่แหละครับ จากนั้นเวลาก็ผ่านไปผ่านไป Baron Zemo นั้นก็ก่อเหตุไปเรื่อยๆครับผม จนกระทั่ง Captain America นั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ในตอนนี้ Baron Zemo นั้นได้รวบรวมพรรคพวกของเขา และตั้งทีมที่ชื่อว่า Master of Evil ขึ้นมา ในตอนนี้ Baron Zemo นั้นต้องการจะแก้แค้น Captain America ที่ทำให้เขานั้นต้องติดอยู่ใน hood นี้ตลอดกาลซีโม่นั้นพยายามจะแก้แค้นอยู่หลายครั้งครับผม แต่ทว่านั้นไม่มีครั้งไหนเคยสำเร็จเลย แพ้ทุกครั้งตามสไตล์วายร้ายครับ แต่มีครั้งหนึ่งครับซีโม่นั้นได้ลักพาตัวผู้ช่วยของกัปตันในตอนนั้น ซึ่งก็คือริกโจนไป พยายามจะลักพาตัวเข้าไปเนี่ย แต่ทว่าสุดท้ายกัปตันก็มาช่วยได้ครับผม แต่ในการต่อสู้สุดท้ายของเขานั้นซีโม่ได้พลาดท่าครับซีโม่นั้นได้ยิงปืนไปบนผนังและผนังนั้นก็ถล่มลงมาทับตัวเขาเองทำให้นี่คือจุดจบของ Baron Zemo นั่นเองในเวลาต่อมาเวลาก็ได้ผ่านไปไวเหมือนโกหกครับผมมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ในตอนนี้ Captain America และฟาลคอนคู่หูของเขานั้นต้องเจอกับวายร้ายคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าฟินิกซ์นั่นเอง แต่ทว่าไอ้วายร้ายตัวนี้ก็มีอะไรแปลกๆครับ เพราะฟินิกซ์นั้นใช้อาวุธ Death Ray แล้วก็ Adhesive X ครับผม กัปตันก็เลยนึกถึง Baron Zemo ซึ่งไปไปมาๆเนี่ยเขาก็ได้รู้ครับว่าไอ้ฟินิกซ์เนี่ยคือลูกชายของ Baron Zemo นั่นเอง เขาคนนี้ก็คือ Baron Helmut Zemo เฮลมุตซีโมเนี่ยรักพ่อของเขามากครับผม แต่ถ้าว่าในวันหนึ่งเนี่ยหลังจากที่พ่อของเขานั้นติดอยู่ใน hood พ่อของเขาก็เปลี่ยนไปและเริ่มก้าวร้าวต่อครอบครัวของตัวเอง ซึ่งในจังหวะนั้นเองนะครับก็เป็นเวลาที่เฮลมุตนั้นสาบานว่าเขาจะแก้แค้น Captain America Captain America ต้องชดใช้ในสิ่งที่มันทำลงไป แต่ทว่าในการแก้แค้นนี่เองครับ Baron Helmut Zemo หรือฟินิกซ์นั้นก็ตกลงไปในสาร Adhesive X เหมือนพ่อของเขานั่นเอง แต่ทว่าคราวนี้นะครับไม่ได้ทำให้ชุดติดอยู่กับตัวครับ มันทำให้เขาเกิดแผลเป็นที่หน้า ซึ่งนั่นนะครับทำให้เขานั้นต้องกลับมาใส่ hood ครับผม และด้วยเหตุนี้เอง Baron Zemo คนใหม่นั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งเจ้า Baron Zemo คนใหม่เนี่ยก็ได้สร้างปัญหาให้กับทีมของ Captain America และอเวนเจอร์แบบมากมายเลยครับ กลับมาหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะแพ้กี่ครั้ง ก็ยังคงกลับมาสร้างปัญหาให้ได้เสมอ แถมเขาคนนี้นะครับยังนำทีม Thunderbolt แอบแทรกแซงเข้าไปในทีมอเวนเจอร์อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นแบบวีรกรรมครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ เขาคนนี้มีบทบาทมากกว่าพ่อของเขาเยอะนะครับ ถือเป็นหนึ่งใน supervillain คนหนึ่งในจักรวาล Marvel เลย และนี่นะครับก็คือประวัติคร่าวๆของ Baron Zemo ทีนี้เรามาดูความสามารถของเขากันเลยดีกว่าว่า Baron Zemo เนี่ยทำอะไรได้บ้าง Baron Zemo นั้นก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับ แค่จะเป็นเหมือนแบบสุดยอดของคนธรรมดาอะไรประมาณนี้ มีทักษะการต่อสู้ที่เก่ง สามารถใช้ดาบได้ ยิงปืนแม่น มีสติปัญญาที่หลักแหลม สามารถวางแผนที่แบบซับซ้อนได้ครับ ทีนี้นะครับเรามาพูดถึง Baron Zemo ในหนังกันบ้างดีกว่า เขาคนนี้นะครับเป็นทหารของประเทศโซโคเวียนั่นเอง เขาคนนี้แค้น Captain America และทีมอเวนเจอร์ เพราะว่าไอ้ Captain America และทีมอเวนเจอร์เนี่ยได้ทำลายบ้านเมืองของเขาจนพังไปหมดครอบครัวของเขาตายในเหตุการณ์ที่เอาตอนนั้นมาบุกโซโคเวียครับ ซึ่งในจุดนี้เองมันช่างแตกต่างกันใน comic เหลือเกินครับผม แต่มันก็อาจจะพอเป็นไปได้ครับเหมือนว่าแก้แค้นให้พ่อของเขาเหมือนกันครับ มีปมคล้ายๆกันแบบว่าแก้แค้นให้พ่ออะไรอย่างนี้ แต่ทว่ามันก็มีความแตกต่างกันอยู่เยอะครับ เพราะ Baron Zemo ใน comic นั้นเป็นคนแก่แล้วครับผม แบบเป็นคนที่ไม่ได้หนุ่มขนาดนี้ แต่ในหนังนี่มาซะหนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวขนาดนี้เลย ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับว่าทางจักรวาล Marvel ในรูปแบบหนังเนี่ยจะทำออกมาให้ Baron Zemo นั้นเป็นยังไงต่อไป เพราะเขายังคงมีบทต่อไปแน่นอนครับผม และนี่นะครับก็คือเรื่องราวคร่าวๆของ Baron Zemo ที่เรานำมาพูดกันในวันนี้ หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้ตัวละครไหนเรื่องราวไหนอะไรยังไงอีกก็บอกมาได้นะครับ เตรียมตัวรับชมกันได้เลย ช่วงนี้ที่คลิปไม่ค่อยลงเพราะงานเยอะครับผม เดี๋ยวจะกลับมาลงให้อย่างปกตินะครับ ต้องขออภัยณจุดนี้ไว้ด้วย วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับ